สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะเราไปดูเรื่องสัพเพเหระกันหน่อยค่ะวันนี้ที่นาคาบุรีเขาทำอะไรกันอะไรยังไงตกลงกันได้เรียบร้อยแล้วหรือยังไอ้ไหลมีอาการแบบไหนไอ้ไหลสติแตกไปแล้วหรือยังตามไปดูกันค่ะดิฉันจะมาเล่าทีละข่าวทีละภาพ ค่ะไม่ต้องใช้เวลา สองสาม วันนะคะ แค่ข้ามมาวันหนึ่งตกลงที่นาคาบุรีก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะคะเรียบร้อยกันแล้วโดยที่มีอนุวัฒน์เนี่ยต้องมาอย่างเร่งด่วนเพื่อที่จะมาประสานสิทธิตามเคยค่ะ ก็มีการเขียนแผนภูมิกันว่า ตกลงเนี่ยไอ้ที่ตรงด้านหน้าองค์ปู่เนี่ยไอ้พวยกับอีเถิกจะเอาล่ะแต่จะซื้อแบบไหนจะขอผ่อนอะไรยังไงยังไม่ได้ออกมาเป็นรูปแบบแน่ชัดนะคะแต่ทีนี้ พวกนี้ก็ทำแคมเปญก็คือว่าที่ที่ทางด้านท้ายเนี่ยจะจัดเป็นสิบล็อกล็อกละสองแสนนะคะ ล็อกหนึ่งก็ประมาณงานหนึ่งก็คือร้อยตารางวาสองแสนจัดเป็นสิบล็อก แล้วไอ้พวยกับอีเถิกเนี่ยก็จะช่วยเหน่งกับเมเดย์โดยการ โปรโมทให้ เอฟ ซี มาซื้อตอนนี้ขายได้แล้วหนึ่งล็อกนะคะ เอฟ ซี ซื้อให้แล้วชื่อพี่อ้อซื้อที่แต่ยกให้ไอ้พวย นั่นก็คือว่ามันก็เป็นลักษณะคือเป็นโปรโมชั่นซื้อที่ ให้ไอ้พวยนั่นเอง ในสิบล็อกเนี่ยตอนนี้เหลือเก้าล็อกนะคะ ไอ้พวยกับอีเถิกก็จะพยายามบอกโปรไปทาง เอฟ ซี ว่าเนี่ยให้มาช่วยซื้อที่แล้วไอ้ตรงด้านหน้าที่อยู่ตรงหน้าไอ้จิตหงุดหงูเนี่ย จะล็อกเอาไว้ขายให้ไอ้พวยกับอีเถิกแต่จะขายในราคาไหนอะไรยังไงไว้ดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ ตอนนี้เขียนนั้นเป็นแผนที่เรียบร้อยอีเถิกนี่โอ้โหน้ำตาซึมเลยมีคนให้เงินสองแสนก็คือซื้อที่ให้สองแสนอุ้ยมีความสุขดีใจมาก นี่เป็นการโปรโมชั่น แหกตาเรียกเงินกับ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี มาซื้อที่ให้มาจ่ายที่ให้ โดยเอาความเชื่อว่าใครที่เป็นสายบุญรักองค์ปู่รักอย่างนู้นรักอย่างนี้ศรัทธาองค์ปู่จริงๆให้มาซื้อ ซื้อแล้วทำอะไรต่อไป ยกให้ไอ้พวย ใช้ทำประโยชน์ แต่เวลาโอนที่ให้โอนเป็นชื่อไอ้พวยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ให้ไอ้พวยใช้ทำประโยชน์ซื้อให้ไอ้พวยว่างั้นเถอะ เดี๋ยวทั้งสิบล็อกเนี่ยจะมี เอฟ ซี คือแทนที่จะซื้อเป็นชิ้นเดียว แค่คนละสองแสนจะมี เอฟ ซี รวยๆยอมทุ่มให้ ยอมซื้อให้เพื่อจะได้เป็นอะไรที่เขาเอ่ยชื่อถึงเขาพูดถึง ว่าเป็นตัวยงจริงๆนี่แหละค่ะแผนการการบอกขายนาคาบุรี แล้วทำให้ไอ้พวยกับอีเถิกได้ที่ฟรีๆในฝั่งของเหน่งเมเด ค่ะอนุวัฒน์กุนซือวางแผนก็พาเดินดูที่เป็นที่จากตรงไหนบ้างไอ้สิบล็อกที่ว่าเนี่ยจัดอยู่ตรงไหน คือถัดจากบ้านของเหน่งกับเมเดก็จะจัดเป็นสิบล็อกตรงช่วง ถัดจากบ้านนะคะแล้วก็เขาก็มีเขามีสระน้ำอยู่ มี ที่นาอะไรอย่างนี้อยู่ ตรงนั้นนะคะจัดเป็นสิบล็อกจะมีถนนเข้ามาจะมี อนุวัฒน์พาเดินดูทั้งหมดว่านี่ที่ถัดจากตรงนี้ในส่วนที่อยู่ตรงหน้าองค์ปู่ตรงนี้ไม่ได้ตัดล็อกนะคะ จะขายให้ไอ้พวยคนเดียวเท่านั้นตามข้อตกลงกัน เราไม่รู้หรอกว่าหนึ่งกับเมเด ยินยอมพร้อมใจหรือถูกมัดมือชก เพราะว่าจริงๆที่ตรงนั้นจะขายให้คนอื่นมันขายไม่ได้หรอกค่ะขายได้แต่ เอฟ ซี แล้วก็ขายได้แต่ไอ้พวยเท่านั้นเอง ทีนี้ไอ้พวยซื้อเอาไว้เนี่ย ทั้งหมด เวลามันไปติดคุกเวลาศาล คดีถึงที่สิ้นสุดแล้วเนี่ยถ้าต้องจ่ายค่าสินไหม ที่นั้น จะขายได้ไหม จะมีปัญหาไหมมันกลายเป็นอะไรที่เป็นเบี้ยหัวแตกไปหมด ไว้ต้องรอดูตอนต่อไปค่ะแต่จริงๆนะคะ ที่ตรงนั้นไม่มีทางเป็นแลนด์มาร์คได้เลยไม่สามารถจะพัฒนาเป็นอย่างอื่นได้เลย หนึ่งที่มันเป็นกาลกินีอัปลักษณ์สองคือสิ่งปลูกสร้างในนั้น เป็นกาลกินีอัปลักษณ์ทั้งหมดค่ะ วันนี้ยังเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่นะคะก็จะมีตีนไก่เยอะหน่อยไอ้พวยก็เป็นความสุขมากพวกชอบกินตีนเห็นท่ามันกินตีนแล้วดิฉันอยากส่งตีนจากฝรั่งเศสไปให้มันกินสักตีนหนึ่งจริงๆค่ะยัดให้มันเต็มเต็มปากอยากจริงๆค่ะ วันนี้ไอ้ไหลทำคลิปเยอะหน่อยสองคลิปตอนเช้านะคะถามหาน้ำพริกกากหมูอย่างงู้นอย่างนี้รอจะส่งของ อาการพูดของมันดูหงอยหงอยดูเหงาเหงาทั้งทั้งที่ก็ยังพูดด่าสาวิตรีเหมือนเดิมนะคะด่าอียานด่าสาวิตรีแต่ดูหงอยหงอยดูเหงาเหงาดิฉันก็เลยเข้าไปดูยอดวิวคลิปของมันแล้วก็ไลฟ์ของมัน ยอดวิวพวกนี้คุณต้องเทียบกับยอด sub ด้วยนะคะ สาวิตรีมียอด sub แค่เจ็ดหมื่นกว่าไอ้ไหลสองแสนกว่า แต่ยอดวิวยอดอะไรของไอ้ไหลสู้สาวิตรีไม่ได้ สู้สาวิตรีไม่ได้จริงๆค่ะ นี่แหละคือความเงื่อนหงอยของมันมันคิดว่ามันออกมาด่าขนาดนี้ มันจะต้องได้ยอดวิวมากขึ้นกว่านี้แต่ยอดวิวมันก็ยังจุ๋มจิ๋มเหมือนเดิมในขณะที่สาวิตรีเวลาออกมาดิ้นเมื่อไหร่สาวิตรียอดวิวกระฉูดทันทีค่ะ นี่คือความพ่ายแพ้ของไอ้ไหลที่มันรับไม่ได้ว่ามันไม่เคยสู้พี่สาวอะไรได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสมพรหรือสาวิตรี ขนาดกับนางต่ายจบป หก ไอ้ไหลยังสู้เขาไม่ได้เพราะว่าอย่างน้อยนางต่ายมีเงินมีสมบัติแต่ไอ้ไหลไม่มีอะไรเลย ดูๆแล้วนะคะคนที่ขี้อิจฉาที่สุดในตระกูลหลาโพ ในครอบครัวนี้ ไม่ใช่ผู้หญิงค่ะแต่เป็นไอ้ไหลเพราะอะไรรู้ไหมคะหนึ่งตัวเองเป็นลูกชายคนเดียว แต่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย สมพรตอนนี้ประสบความสำเร็จมีบริษัทกลายเป็นคนร่ำรวยขึ้นมาจากไม่มีฝาบ้าน สาวิตรี มีเงินมีทองทำมาค้าขึ้น มี เอฟ ซี มีคน ให้ความสนใจ จากที่ เป็นแค่พี่สาวที่จบม หก ธรรมดา ตอนนี้มีทุกอย่างเกินหน้าเกินตาไอ้ไหล ส่วนนางต่ายแม้จะไม่ได้เรียนอะไรแต่ผัวมีฐานะมีเงินมีทองรู้จักอดออมมีมากกว่าไอ้ไหลมีให้ไอ้ไหลยืม น้องคนสุดท้อง จบปริญญาตรีเหมือนกัน สอบเข้าราชการได้ทำงานมีอนาคตเป็นหลักเป็นแหล่งในขณะที่ไอ้ไหล ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ที่มีอยู่มีกินทุกวันนี้ก็คือที่ดินที่พ่อแม่ยกให้แต่เลี้ยงอะไรก็ตายทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ครอบครัวก็ล้มเหลวเพราะฉะนั้นไอ้ไหลจึงเป็นคนที่วิ่งไล่ตามคนอื่นเขาอิจฉาคนอื่นเขาค่ะ นี่แหละค่ะได้แต่ทำคลิปเมาะเมาะแมะแมะยอดวิวก็ <laughs> กระจอกมากยอดวิวกระจอกจริงๆยอดวิวน้อยกว่าช่องดิฉันอีกซึ่งดิฉันช่องดิฉันมีแค่สองหมื่นกว่าของมันสองแสนกว่ายอดวิวโคตรจะทุเรศเพราะอะไรเพราะความไม่น่าสนใจของข้อมูลของมันเพราะความไม่น่าเชื่อถือ ยิ่งพูดยิ่งไปกันใหญ่ ออกมานั่งด่าสาวิตรีว่าสาวิตรีจะประสบความล้มเหลวมีแต่คนนั่นโน่นนี่แต่จริงสาวิตรีมีคนดูมากขึ้น และไอ้เรื่องที่ว่าสาวิตรีไปสนับสนุนคนด่าพ่อแม่มันก็ไม่เป็นเรื่องจริง ตัวเองเป็นคนเอาแม่ออกมากลางสื่อให้คนเขาด่าเองต่างหากเป็นความผิดของไอ้ไหลใครๆก็มองตรงนี้ออกแต่ไอ้ไหลไม่ยอมรับความจริง ตอนนี้ก็มาบอยให้ดิฉันว่าต้องขอบคุณดิฉันทำให้คนหลายคนเกลียดสาวิตรี ใครหลายคนจะเกลียดสาวิตรีหรือไม่เกลียดสาวิตรีสาวิตรีไม่ได้สาไหลค่ะ เอาเฉพาะคนที่รักคนที่เข้าใจพอแล้ว ไอ้ไหลมันรู้จุดนี้ดีมันถึงได้ออกอาการซึมซึม